ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบที่ใช้ในงานพิธีสำคัญมีอะไรกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ 1. ชุดไทยเรือนต้น ตั้งชื่อตามเรือนต้นนะคะ ใช้แต่งในงานที่ไม่เป็นพิธีทางการ หรือโอกาสปกติ แล้วก็ต้องการความสบายเรียบง่าย เช่น งานกฐิน งานทำบุญ แล้วก็วันสำคัญตามพิธีทางศาสนาค่ะ 2. ชุดไทยจิตรลดา ตั้งชื่อตามพระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะคะ เป็นชุดไทยที่ใช้ในพิธีกลางวัน ใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นงานพระราชพิธีที่ค่อนข้างเป็นทางการค่ะ 3. ชุดไทยอมรินทร์ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย แบบเหมือนชุดไทยจิตรลดานะคะ ต่างกันที่เนื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับที่หรูหรากว่าชุดไทยจิตรลดาค่ะ นิยมใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆ ที่กำหนดให้ค่อนข้างแต่งตัวเป็นทางการนะคะ 4. ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมานค่ะ เหมาะสำหรับงานพิธีที่ต้องแต่งตัวเต็มยศ หรืองานพระราชพิธีต่างๆ ปัจจุบันนิยมใช้ในงานพิธีพระราชทานน้ำสังข์ค่ะ 5. ชุดไทยดุสิต ตั้งชื่อตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ ตัวเสื้อไม่มีแขน คอด้านหน้าหลังคว้านกว้าง มีการปักเป็นลวดลายด้วยไข่มุก ลูกปัดหรือเลื่อม มักใช้ในงานพระราชพิธีตอนค่ำที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศค่ะ 6. ชุดไทยจักรี ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ เป็นชุดไทยห่มสบาย เปิดบ่าข้างหนึ่ง มีชายพก ปัจจุบันนิยมใช้ในงานพิธีมงคลสมรสค่ะ 7. ชุดไทยจักรพรรดิ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานค่ะ ชุดแบบนี้จะมีสบายจีบด้านใน ห่มทับด้วยสบายปักด้านนอก ปัจจุบันนิยมใช้ในงานพิธีมงคลสมรสค่ะ 8. ชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัยค่ะ ชุดแบบนี้จะตัดเย็บแบบบรมพิมานไว้ด้านใน และห่มสบายปักทับด้านนอกค่ะ มักนิยมใช้ในงานโอกาสพิเศษต่างๆ ที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศค่ะ โดยปัจจุบันนะคะก็จะมีชุดไทยประยุกต์เพิ่มขึ้นมา ซึ่งดีไซเนอร์หรือช่างตัดเย็บนะคะ ก็จะออกแบบชุดให้เข้ากับสมัยนิยมในปัจจุบันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เลือกชุดใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ